ความหมายของการเดินทางคืออะไร สำหรับบางคนมันอาจเป็นการไปให้ไกลที่สุด แต่สำหรับอีกคนอาจคือการหลีกหนีจากบางสิ่ง แต่สำหรับผม มันคือการได้อยู่กับตัวเองในที่ที่ไม่คุ้นเคย ผมออกเดินทางเข้าสู่จังหวัดสระบุรีในช่วงเวลาสายของวันธรรมดาวันหนึ่ง จุดหมายของการเดินทางครั้งนี้อยู่ไม่ไกล แต่อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ เพราะอุทยานแห่งนี้เพิ่งกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวอีกครั้ง หลังจากปิดพักประจำปี ก่อนเดินทางเข้าสู่อุทยาน ผมได้แวะปั๊มน้ำมันสุดท้าย เพื่อเติมเสบียงและใช้เวลาพักเบรกกับมื้อเที่ยงแบบง่ายๆ อยู่พักใหญ่ ก่อนจะหยิบ GPS ขึ้นมา และเริ่มเดินทางกันต่อบนถนนสายเงียบๆ ที่จะนำพาเราไปยังอุทยาน ไม่นานนัก ป้ายของอุทยานก็เริ่มปรากฏตรงหน้า เหมือนค่อยๆ พาผมเข้าไปใกล้กับธรรมชาติทีละนิด อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น การจะพักที่นี่ก็ง่ายๆ แค่คุณเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่และลงทะเบียน อุทยานครั้งแรกสำหรับผม มีความยุ่งยากน้อยกว่าที่ผมคิดไว้นะ ที่นี่เขามีอุปกรณ์สำหรับการตั้งแคมป์ให้เช่าด้วยนะ แต่ทว่าผมเตรียมมาแล้ว ในครั้งนี้ผมมีแผน จะกางเต็นท์ในอุทยาน พักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ ทำกับข้าวหน้าเต็นท์ จะออกเดินป่า จะไปดูน้ำตก และอีกหลายอย่าง คงอาจเพราะว่าผมไม่ได้กางเต็นท์มานาน ผมใช้เวลากับการกางเต็นท์ไปพอสมควร พอกางเสร็จผมก็นั่งรอให้หายเหนื่อยอยู่พักใหญ่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น ค่าใช้จ่ายสำหรับที่นี่ โดยจะมีค่าเข้าอยู่ที่คนละ 20 บาท รถยนต์คันละ 30 บาท และสำหรับค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ 30 บาทต่อคนต่อคืน นอกจากนี้ในวันที่ผมมา ด้านบนไม่มีร้านอะไรขายเลย ผมเริ่มเดินสำรวจบริเวณลานกางเต็นท์อยู่พักหนึ่ง เพื่อซึมซับบรรยากาศของที่นี่ไปอย่างช้าๆ นอกจากจำนวนไก่ป่าที่เดินไปมาอยู่ทั่วลานกางเต็นท์แล้ว บรรยากาศที่นี่น่าสนใจกว่าที่ผมคิดไว้นะ ตรงจุดนี้คงเป็นร้านขายของที่เคยเปิดเมื่อในอดีต เดินเลยมาอีกเล็กน้อย ก็จะพบกับโซนห้องน้ำ และบริเวณที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการล้างจาน อาคารที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับลานกางเต็นท์ คือที่ตั้งของศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ผมเดินเข้าไปเพื่อเก็บตาอุทยาน และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
มา
เรียบร้อย
อันนี้จากลานกางเต็นท์ไปน้ำตกเดินไกลไหมครับ
เดินถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปก็ประมาณ700เมตรค่ะจากตรงนี้เข้าไปถึงน้ำตกแต่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมีรถมาข้างในมีลานจอดรถอีกลานหนึ่งขับรถเข้าไปได้แล้วก็เดินต่อเข้าไปอีกประมาณ300-400เมตร
อืม อ่า ครับผม
ทางเดินเดินไม่ยากค่ะจะเป็นทางดินสลับกับทางหินแต่ว่าระวังลื่นนิดนึงเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนมันเพิ่งตกไปแล้วก็น้ำมันก็จะไหลล้นลงมา
อืม น้ำเยอะไหมครับตรงนี้
ช่วงนี้น้ำเพิ่งเริ่มจะมีค่ะน้ำยังไม่เยอะถ้าเกิดว่าน้ำจะเยอะอย่างในรูปมันก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนกันยา
อ่า
ใช่
ครับผม ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำตกที่มีน้ำตอนนี้ก็จะเป็นโตนรากไทร
อ่า
ก็เดินเดินเข้าไปถึงสุดสุดตรงทางตรงหน้าฝั่งอนุรักษ์อะค่ะเข้าไปแล้วก็เดินย้อนมาทางจักรยานแล้วก็จะมีทางเข้าเป็นเขียนว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติตามรอยเสด็จเจ้าฟ้าแล้วก็เดินเข้าไปจะเป็นน้ำตกโตนรากไทร
ครับ
ตอนนี้มีน้ำเยอะค่ะ
เมื่อได้คุยกับเจ้าหน้าที่ ทำให้การเดินทางในครั้งนี้ของผมมีจุดมุ่งหมายเพิ่มขึ้น ที่ไม่ใช่แค่เพียงน้ำตกสามหลั่น นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มานอนกางเต็นท์ที่อุทยาน ถึงจะไม่สะดวกเท่ากับลานกางเต็นท์ก่อนๆที่ผมเคยไปมา แต่มันก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับผม แต่ผมกลับรู้สึกสนุกกับมันซะมากกว่า การที่ผมได้เดินทางมาในวันธรรมดาแบบนี้ นั่นก็อาจจะเป็นข้อดีที่ทำให้เรามีความเป็นส่วนตัวกับนักท่องเที่ยวที่น้อย ให้ปล่อยใจเพลินๆไปกับทิวทัศน์ และธรรมชาติที่ไร้การปรุงแต่ง บางครั้งบรรยากาศแบบนี้ก็เหมาะกับคนอย่างผมที่ชอบการเดินทางแบบไม่เร่งรีบ คงเพราะสำหรับผม การเดินทางที่มีเวลาเป็นตัวกำหนด มันก็อาจจะทำให้เราพลาดอะไรบางอย่างที่คือความงดงามที่แท้จริงก็เป็นได้ ในขณะที่ผมกำลังพักผ่อนอยู่หน้าเต็นท์ ก็พบกับผู้มาเยือน เจ้าไก่ป่าที่วนเวียนอยู่แถวลานกางเต็นท์ บอกได้เลยว่าเจ้านี่มันวนเวียนไปทุกเต็นท์เลย ราวกับมาสำรวจอะไรก็ตามที่เข้ามาในถิ่นของมัน การมาเที่ยวในครั้งนี้ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นจริงๆ ผมเดินขึ้นมาสำรวจบริเวณลานสวัสดิการ บนบริเวณนี้ ก็สามารถขึ้นมาชาร์จแบตมือถือได้เช่นกัน ประสบการณ์ในครั้งนี้ที่ผมได้ลองหลุดออกจากกรอบเดิมๆ การเดินทางที่สร้างอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ผมคิดว่าแบบนั้นมันถึงจะเป็นชีวิตที่อิสระแบบที่ผมกำลังใฝ่หา ที่เราไม่ต้องคอยตีกรอบให้กับทุกเรื่อง โดยเฉพาะกับการเดินทาง เมื่อถึงช่วงเย็น ผมเริ่มการเตรียมวัตถุดิบ สำหรับอาหารมื้อค่ำในวันนี้ จริงๆ สำหรับบรรยากาศในตอนนี้ ไม่เลวเลยนะ สำหรับฟ้าที่เริ่มมืด และลมเย็นๆที่พัดมาเป็นช่วงๆ ผมเริ่มทำอาหารจากวัตถุดิบที่ผมได้เตรียมมา และทานอาหารพร้อมกับการพักผ่อนไปกับช่วงเวลาของบรรยากาศรอบข้าง ณ เวลานี้ ผมนั่งทานอาหารจนฟ้ามืด ก่อนที่จะผ่านค่ำคืนนี้ไป แล้วพบกับเช้าอีกวัน และเช้าวันใหม่ก็มาถึง ผมตื่นเช้ามา และสำรวจบริเวณรอบๆเต็นท์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเต็นท์ผมหรือเปล่า เพราะว่าเต็นท์ข้างๆ ถูกสุนัขมาคุ้ยขยะในกลางดึก แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเต็นท์ผมเลย นอกจากเจ้าแมงมุมที่มาเกาะอยู่บนหลังคาเต็นท์ ผมลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน ก่อนจะเริ่มเตรียมตัวกับสิ่งต่างๆในวัน ผมชงกาแฟ และเตรียมเมนูอาหารง่ายๆ เพื่อให้ท้องอิ่มสำหรับการไปเดินป่า พอทานอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็เริ่มเก็บเต็นท์และทำตามเป้าหมายที่ผมได้วางไว้ เมื่อผมคิดถึงการเดินป่าในวันนี้ ก็เริ่มรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาในทันที ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแห่งนี้ ยังมีเส้นทางเดินป่าอยู่อีกมากมาย แต่เส้นทางเดินป่าในวันนี้ของผมจะเริ่มเดินจากจุดที่กางเต็นท์ ผ่านฝ่ายอนุรักษ์ จากนั้นก็เดินไปต่อที่น้ำตกสามหลั่น แล้วเดินกลับมาที่ฝ่ายอนุรักษ์ ไปน้ำตกโพหินดาด และไปสุดที่น้ำตกโตนลากไทร และผมก็พบกับเจ้าหน้าที่ระหว่างทาง ผมเลยขอแวะถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักหน่อย
จากตรงนี้ไปน้ำตกสามหลั่นไกลไหมครับ
เนี่ยสามแยกนี่ตรงที่ ฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยสามหลั่นก็เลี้ยวขวามือเลย
น้ำเยอะไหมครับตอนนี้
ช่วงนี้น้ำมันยังไม่เท่าไหร่
อืม
น้ำตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์ไซไปดูยัง
ยังครับ
โซลาร์ไซเนี้ยเดินข้ามไปเนี่ย
เมื่อวาน อ๋อเมื่อวานผมมากางเต็นท์แล้วก็กะว่ามาเดินวันนี้
โซลาร์ไซเข้าไป
เข้า
นี่มีน้ำ
อืมเข้าทางนี้หรือว่าทางนี้
มีน้ำ เท่านี้ก็ได้มีสะพานสะพานเดินสะพานข้ามไปปุ๊บเราจะเห็นซุ้มทางเข้าอยู่
อ๋อ อ่าครับผม
แต่ถ้าสามหลั่นเราก็ไปนี่
ได้
สามหลั่นโพหินดาด โซลาร์ไซ
อ่าฮะ ทำไมตรงเนี้ยเขาถึงเรียกว่าสามหลั่นนะชื่อที่มาของชื่อมันเป็นยังไง
เพราะ น้ำมันจะ เป็นสาม ชั้นไงสาม
อ๋อแบบคล้ายๆรถหลั่นอะไรอย่างเงี้ย
มุดหลั่น
อ๋อ
เดินมาอีกไม่ไกล ผมก็พบเข้ากับทางเดินที่จะพาผมไปสู่น้ำตกสามหลั่น เส้นทางเดินป่านี้เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ซึ่งจะเป็นร่องระหว่างภูเขาและที่ราบแคบ ภายในเส้นทางจะเป็นพื้นที่ป่าที่ประกอบไปด้วย ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และทุ่งหญ้า ที่มีพืชพันธุ์ไม้กว่า 800 ชนิด นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาเดินป่าอย่างจริงจัง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่นักเดินป่ามือใหม่แบบผมเดินได้ไม่ยากนัก เส้นทางไปน้ำตกสามหลั่นในช่วงแรกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ ก็แค่เดินเลาะไปตามทาง แล้วก็จะผ่านกับน้ำตกเล็กๆ ที่ดูเหมือนน้ำตกสามหลั่น แต่ก็ยังไม่ใช่ คุณต้องเดินเข้ามาอีก ทางตรงนี้จะเริ่มยากขึ้นอีกเล็กน้อย พอผ่านมาแล้ว ก็จะเจอกับน้ำตกสามหลั่นที่ตั้งอยู่ตรงหน้า พร้อมกับความงดงาม น้ำตกสามหลั่น คือน้ำตก3ชั้น โดยแต่ละชั้นจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 2-5 เมตร บรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างจะเย็นสบาย ซึ่งเหมาะกับการนั่งผ่อนคลายเป็นอย่างมาก แล้วผมก็เดินต่อขึ้นมาบนน้ำตกสามหลั่น พอผมเดินเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็คิดขึ้นมาว่า ที่นี่สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ ทั้งบรรยากาศและความอลังการ ในรูปนี่สู้ไม่ได้เลย เมื่อผมพอใจกับน้ำตกสามหลั่น และบรรยากาศตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินกลับมาที่ฝ่ายอนุรักษ์ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินไปยังน้ำตกโพหินดาด และน้ำตกโตนลากไทร ทางเดินไปน้ำตกโพหินดาด เป็นทางผิวคอนกรีตที่ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว หลังจากที่ถามกับเจ้าหน้าที่ น้ำตกโพหินดาดจะสามารถเดินทะลุไปเชื่อมกับน้ำตกโตนลากไทรได้
ยังเดินเชื่อมไปโพลักไซได้
แต่ทว่าเส้นทางก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เนื่องจากมีต้นไม้ล้มมาขวางทาง ข้างๆกันผมสังเกตเห็นทางที่พอจะเดินไปได้ ผมก็เลยลองเดินผ่านเข้าไปดู เพราะไหนๆก็มาถึงแล้วทั้งที บางทีเส้นทางก็ยังคงใจดีกับผม หลังจากเดินผ่านจุดที่ต้นไม้ล้มขวางทางมาได้ สักพักเส้นทางก็เริ่มเปลี่ยนจากทางคอนกรีตเป็นทางดิน ทำให้ผมรู้สึกว่าเส้นทางเดินป่าของจริงได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อเห็นเข้ากับป้ายบอกเส้นทาง นั่นทำให้ผมรู้ว่าน้ำตกโพหินดาด
ใช่
อยู่ข้างหน้านี้แล้ว น้ำตกโพหินดาด คือน้ำตกชั้นเดียวที่จะพบกับลานหินและความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ ด้านข้างกับน้ำตกยังคงมีทางให้เดินไปต่อได้ แต่จะเป็นทางเดินป่าที่มีระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร แต่สำหรับนักเดินป่ามือใหม่แบบผม นั่นคงอาจยังไม่ใช่เส้นทางที่ผมควรเดินในตอนนี้ ผมเดินกลับมายังป้ายบอกทาง เพื่อไปยังอีกฝั่งที่มีเป้าหมายคือน้ำตกโตนลากไทร พอเดินเลี้ยวเข้ามายังทางที่จะไปน้ำตกโตนลากไทร ทางก็จะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ พอยิ่งเดินเข้าไปลึก ผมก็เริ่มมีคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่นำพาผมให้อยากเข้าป่า มันไม่ใช่เส้นทางที่สบายเลย อาจจะเพราะลึกๆแล้วในตัวผม ผมอาจจะโหยหาการผจญภัย เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆก็เป็นได้
ห้ามออกนอกเส้นทาง
ผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกจากไกลๆ นั่นทำให้ผมรู้ทันทีเลยว่า เป้าหมายที่ผมต้องการอยู่ข้างล่างนี้เอง แล้วในที่สุดผมก็มาถึงแล้ว
ต้นลากไทร
กับน้ำตกโตนลากไทร
ใช่
ซึ่งเป็นน้ำตกชั้นเดียว
ทางนู้น
ที่สูงราว 7 เมตร น้ำไหลจากหน้าผาหิน
ใช่
ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง ผมสำรวจน้ำตกและล้างเท้าจากมดที่เกาะมาตามทาง แล้วยืนดูน้ำตกโตนลากไทรที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายของผมในการเดินป่าครั้งนี้ การเดินทางข้ามน้ำตกนี้อาจจะลำบากเล็กน้อย แต่บรรยากาศที่งดงามเป็นรางวัลของการเดินป่าในวันนี้ของผม ผมเดินออกมาจากน้ำตกตนรากไทรเพื่อมุ่งสู่ทางออก และเป็นการสิ้นสุดการเดินป่าครั้งแรก การเดินกลับไปยังทางออก นี่คงเป็นการเดินทางสุดท้ายของผมในวันนี้ คงไม่มีอะไรยากเกินไป ถ้าเราคิดที่จะทำจริงๆ ผมยืนมองแผนที่การเดินป่าของสถานที่แห่งนี้ ทำให้ผมรู้ว่าเส้นทางที่ผมเดินไปในวันนี้นั้น เป็นเพียงแค่เส้นทางระยะสั้นๆ ในครั้งต่อไปที่ผมมีประสบการณ์มากกว่านี้ ผมต้องกลับมายังเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติแห่งนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน ผมเริ่มเดินทางออกจากอุทยานเพื่อกลับสู่จังหวัดนนทบุรี นั่นคือเรื่องราวสุดท้ายของวันนี้ นี่คือการเดินทางในแบบของผม แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป TheMaiGo คนหลงทริป